ฟากฟ้ายามเย็นเห็นแสงรำไร
เด็กหญิงคนนี้มีดวงตาซื่อ
ขอนำท่านเข้าสู่รายการงานเพลงสร้างสรรค์กับรายการบทเพลงบทชีวิตดำเนินรายการโดยสวงกินจันทร์ทางสวทด่านซ้าย AM 909 กิโลเฮิรตซ์
บนภูเขาคืนนี้
คอยแล้วเฝ้าคอย
จากไปนานได้เจอกันใหม่
ฉันเป็นดอกไม้ หากความเป็นฉัน
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่รายการบทเพลงบทชีวิตครับวันนี้ ทักทายท่านผู้ฟังนะศิลปินรอนอารันนะครับทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับก็พบกันวันนี้นะครับก็เป็นวันดีนะครับวันจันทร์ที่2แล้วนะครับวันจันทร์ที่2เป็นเดือนสุดท้ายของปี 2567 นะครับ2 ธันวาคม 2567 นะครับวันนี้รายการบทเพลงบทชีวิตนะครับก็พบกันนะครับทางสถานีนะครับสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยอำเภอด่านซ้ายนะครับในคลื่น AM นะครับ909 กิโลเฮิรตซ์ครับสาระรอบด้านข่าวสารทั่วไทยใส่ใจท้องถิ่นนะครับก็มาพบกันได้เป็นประจำนะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับถ้าไม่ติดภาระหรือว่า ภารกิจที่ออกนอกพื้นที่หรือว่า ไม่ได้มาเจอกันก็คงจะ หยุดหรือว่าเว้นกันไปนะครับวันนี้ ในเรื่องของข่าวสารนะครับก็ช่วงนี้ก็ถือว่า สถานการณ์ อุทกภัยนะครับทางภาคใต้นะครับก็ตอนนี้ก็ทางรัฐบาลก็เร่งให้ความช่วยเหลือนะครับเดี๋ยวมี เรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำท่วมในภาคใต้แล้วก็ในเรื่องของการช่วยเหลือของทางรัฐบาลนะครับ อีกเรื่องนึงนะครับที่เป็น เรื่องเร่งด่วนครับที่ทางอำเภอก็ได้ฝากประชาสัมพันธ์มานะครับตอนนี้นะครับใน ช่วงนี้นะครับทางอำเภอด่านซ้ายนะครับมีการดำเนินการปรับปรุงนะครับภูมิทัศน์หน้าที่ว่าการอำเภอนะครับแล้วก็ ใน ลานวัฒนธรรมอำเภอนะครับก็จะเป็นการจัดระเบียบนะครับการจราจรนะครับเพื่อเป็นการแก้ปัญหาจราจรติดขัดนะครับแล้วก็ได้กำหนดเส้นทางการจราจรภายในพื้นที่ถนนหน้าที่ว่าการอำเภอนะครับ ใหม่นะครับให้เป็นวันเวย์นะครับคือเข้าทางด้านถนนฝั่งเทศบาลตำบลด่านซ้ายนะครับแล้วก็ ให้ออกทางถนนฝั่งตลาดสดนะครับ เทศบาลแล้วก็ทางออกฝั่งสำนักงานที่ดิน จังหวัดเลยสาขาด่านซ้ายนะครับ แล้วก็ พื้นที่ห้ามจอดตลอดแนวทั้งสองข้างทางนะครับถนนทางออกฝั่งตลาดสด เทศบาลด่านซ้ายนะครับก็เพื่อลดปัญหาการจราจรครับในช่วงนี้ก็ทางอำเภอก็มีการปรับภูมิทัศน์แล้วก็ในเรื่องของ ช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับเพื่อ ส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วงนี้นะครับก็ให้บรรยากาศการท่องเที่ยวของอำเภอด่านซ้ายนะครับมี ในเรื่องของ ภูมิทัศน์แล้วก็ ในเรื่องของช่วงนี้ก็อยากใน ช่วยกันนะครับในเรื่องของดูแลเรื่องความสะอาดนะครับเพราะว่านักท่องเที่ยวก็จะมาท่องเที่ยวกัน ในช่วงนี้กันเยอะนะครับก็เพื่อเป็นการ ประทับใจครับให้มีความประทับใจของนักท่องเที่ยวในเรื่องของความสะอาดของทางอำเภอด่านซ้ายเรานะครับ ครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับในเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมทางภาคใต้นะครับที่ตอนนี้ก็ถือว่า ท่วมหนักนะครับก็ในหลาย รอบปีที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าทางภาคใต้เราก็ ต้องส่งใจกันไปนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องชาวใต้นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามีเรื่องนี้นำมาฝากกันนะครับครับมาดูในเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมในภาคใต้นะครับตอนนี้ ก็ถือว่า ท่วม หนักกว่าในรอบหลายปีนี้นะครับก็ถือว่า ทางภาคใต้คงจะหนักในช่วงนี้นะครับก็เมื่อวานนี้นะครับเมื่อวันที่1ธันวาคมนะ2567นะครับทางนาย จิรายุห่วงทรัพย์นะครับที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้ เปิดเผยนะครับว่าในระหว่างการลงพื้นที่นะครับติดตามการฟื้นฟูนะครับอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับทางนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้สั่งการนะครับให้ทางศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือนะครับผู้ประสบอุทกภัยวาตภัยและดินโคลนถล่มนะครับ สรุป สถานการณ์อุทกภัย ในภาคใต้นะครับตาม โมเดลของเชียงใหม่เชียงรายนะครับที่เคยประสบ อุทกภัยนะครับก็เมื่อ2เดือนก่อนครับโดย สรุปข้อมูลนะครับอย่างน้อย2ช่วงครับคือเช้าและบ่ายนะครับก็เพื่อที่จะได้ให้ส่วนราชการต่างๆนะครับสนับสนุนในจุดที่ ยัง ต้องเข้าแก้ไขเพิ่มเติมนะครับทางด้านนายภูมิธรรมนะเวชยชัยนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับในฐานะผอ.ศูนย์นะครับก็พร้อมด้วยพลเอกณัฐพล นาคพานิชนะครับรัฐมนตรีว่า ช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ และทางด้าน นางสาว ธีรรัตน์นะครับสมเด็จวานิชนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ นางมนพรนะครับเจริญศรีนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง คมนาคมนะครับพร้อมส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับก็ได้เข้ารายงานสถานการณ์ระหว่าง นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ที่อำเภอแม่สายนะครับจังหวัดเชียงราย ซึ่งทางผอ.ศูนย์สบช.นะครับก็ได้ระบุนะครับว่าได้มีการสั่งการนะครับให้ดำเนินการตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับก็คือ การแก้ไขปัญหาเฉพาะนะครับ เฉพาะหน้านะในบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ห่างไกลแล้วก็ไม่สามารถที่จะ สัญจรไปมาได้ รวมทั้ง สนับสนุนนะครับอาหารและน้ำดื่มนะครับกระจาย ไปยังพื้นที่ต่างๆนะครับในส่วนของ แผนระยะ2นะครับก็จะเป็นการกำหนด แนวทางนะครับให้ความช่วยเหลือนะครับฟื้นฟูทั้ง ทางด้านที่อยู่อาศัยแล้วก็พืชผลทางการเกษตรนะครับ โดยในทุกส่วนราชการนะครับได้ดำเนินการลงพื้นที่นะครับตั้งศูนย์อำนวยการในระดับจังหวัดมาตั้งแต่ วันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วนะครับโดยเฉพาะกระทรวงกลาโหมนะครับก็มีการจัดส่ง กำลังนะของกองทัพนะครับทุกภาคส่วนนะครับในส่วนหน้าจังหวัดภาคใต้นะครับก็เข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับที่ต่อจากนี้ไปนะครับหลังน้ำลดก็จะเป็นการฟื้นฟูนะครับในเรื่องของสาธารณูปโภคและก็กำหนด การเยียวยานะทั้งในเรื่อง ของพี่น้องนะครับประชาชนแล้วก็พืชผลทางการเกษตรที่ได้รับความเสียหายนะครับก็ ในส่วนของทาง พลโทไพศาลนะครับหนูสังนะครับแม่ทัพภาคที่4และผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค4ในฐานะ ผู้อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค4นะครับก็ได้ รายงานนะครับว่าศูนย์อำนวยการป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนนะครับใน เทศบาล นครยะลานะครับก็ปรับเป็นศูนย์ช่วยเหลือนะครับผู้ประสบอุทกภัย ที่ทางเทศบาลนครยะลานะครับ ประเมินว่ามีพื้นที่อำเภอเมืองยะลานะครับ กว่า30%นะครับที่ประสบอุทกภัย รุนแรงที่สุดในรอบ30 ปีนะครับโดยทุกภาคส่วนก็ได้เร่งนะครับเร่งดำเนินการเข้าให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ให้ทั่วถึงนะครับก็เป็นในเรื่องของน้ำท่วมทางภาคใต้นะครับที่ ทางรัฐบาลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับก็ลงไป ช่วยเหลือนะครับก็ถือว่าเป็นกำลังใจแล้วก็ในเรื่องของการส่งกำลังใจไปให้พี่น้องทางภาคใต้นะครับ ครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักฟังผลงานเพลงกันก่อนครับเดี๋ยวมา บอกเล่ากันในช่วงท้ายของรายการครับ ครับก็ที่เวลา 11:48 น.นะครับก็มาอยู่ในช่วงท้ายของรายการนะครับคนเดียวในดวงใจนะครับก็ผลงานของธันวาราศีธนูนะครับแล้วก็ ผลงานที่2นะครับรักกินไม่ได้นะครับก็ของศิลปินบาวีนะครับก็งานเพลงที่เลือกนำมาฝากกันนะครับกลับมาดูในเรื่องของข่าวฝากประชาสัมพันธ์นะครับของทางอำเภอด่านซ้ายนะครับก็ ทางท่านนายอำเภอธนยุทธยายแก้วนะครับก็ฝากในเรื่องของ ทางกาชาดจังหวัดเลยนะครับร่วมกับ โรงพยาบาลเลยนะครับก็ขอ เชิญร่วมบริจาคนะครับโลหิตกับเรากาชาดจังหวัดเลยและ ร่วมออกโรงทานนะครับก็จะมีการ รับบริจาคโลหิตนะครับและอวัยวะนะครับในวันศุกร์นี้นะครับศุกร์ที่6ธันวาคมนะครับ2567นะครับตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 12 น.นะครับก็ ที่ศาลาประชาคมอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับก็ขอเชิญนะครับร่วมบริจาคโลหิต กับเหล่ากาชาดจังหวัดเลยนะครับ ก็ในช่วงนี้ก็ถือว่าสถานการณ์ในเรื่องของความต้องการโลหิตนะครับมีความจำเป็นนะครับ ที่จะใช้โลหิตเป็นจำนวนมากนะครับ ก็เนื่องจากในช่วงนี้ก็ถือว่าอัตราการบริจาคโลหิตก็น้อยลงนะครับแล้วก็จำเป็นที่จะต้องเชิญชวนนะครับมาร่วมบริจาคโลหิต แล้วก็ทางโรงพยาบาลเลยก็ยังมีความต้องการนะครับเลือดนะครับก็เพื่อ สำรองในคลังเลือดเพื่อใช้รักษาผู้ป่วย ผ่าตัดฉุกเฉินหรือว่ากรณีจำเป็นอื่นๆนะครับ แล้วก็ในการบริจาคในครั้งนี้นะครับก็จะมี พี่น้องที่มาร่วมบริจาคเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็ เพื่อเป็นการสร้างบุญกุศลอันยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็ร่วมกับทางอำเภอด่านซ้ายนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการหน่วยงานหรือว่า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับก็ตลอดจนผู้มีจิตศรัทธานะครับร่วมออกโรงทานนะครับเป็นการ บริการอาหารเครื่องดื่มนะครับหรือว่าขนมผลไม้นะครับสำหรับ พี่น้องประชาชนผู้มาบริจาคโลหิตนะครับให้กับ เหล่ากาชาดจังหวัดเลยนะครับก็ในวันที่6นะครับวันศุกร์ที่6ธันวาคมนี้ครับ2567 นี้นะครับก็ เป็นการสร้างบุญสร้างกุศลนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เลยแล้วกันนะครับก็เป็นในเรื่องของการรับบริจาคโลหิตนะครับหรือว่าใครที่ต้องการจะออกโรงทานนะครับก็สามารถที่จะโทรไปแจ้งนะครับที่เบอร์ของทางปกครองอำเภอนะครับ042 891 266นะครับก็เบอร์ทางที่ปกครองอำเภอด่านซ้ายนะครับครับวันนี้ผมและรายการบทเพลงบทชีวิตก็คงจะหมดเวลานะครับก็คงจะ มีงานเพลงนะครับทิ้งท้าย เกี่ยวทางกับทางภาคใต้สักงานเพลงนึงนะครับหัวใจไทย ขวัญไทยใจหนึ่งเดียวนะครับรวมศิลปินนะครับ หลังจากจบงานเพลงนี้นะครับอาจจะไม่จบนะครับเพลงนี้ยาวครับ7 นาที ผมก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ